บ้านใครมีบ้างเก้าอี้หวายสำหรับเก้าอี้หวายสองตัวนี้หนึ่งใน memory ของแต่ละคนเฟอร์นิเจอร์หวายควรจะมีสัก หนึ่งถึงสอง ชิ้นเนี่ยอยู่ในบ้านเป็นอย่างน้อยมันจะทำให้บ้านเราอ่ะดูอบอุ่นขึ้นงานแนวนี้ก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์แนววินเทจตัวนี้ก็จะได้มาจากเป็นงานญี่ปุ่นมือสองเหมือนกันนะแต่อยู่ในสภาพที่ดีมากๆผมเห็นแล้วอดใจไม่ไหวด้านหลังพนักพิงลายสานแบบลายเต้าหู้นี้จะเป็นงานมือนะจะเป็นงานเครื่องทั้งตัวมันจะเป็นงานทำมือทั้งหมดเลยเคยสังเกตไหมทำไมเขาถึงชอบนั่งเก้าอี้หวายกันแต่เก้าอี้ไม้เวลานั่งอ่ะเราต้องเลือกเก้าอี้ไม้เนี่ยมันจะไม่ได้นั่งสบายสำหรับทุกๆคนแต่กลับกันกับเก้าอี้หวายจะเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายสำหรับทุกคนเวลานั่งมันจะให้ตัวอย่างเงี้ยนักพิงมันจะให้ตัวนะคนที่น้ำหนักมากก็จะกดลงไปคนที่น้ำหนักน้อยก็จะคงที่ผมรับประกันว่าเก้าอี้หวายจะนั่งสบายสำหรับทุกๆคนนั่งพักผ่อนหย่อนใจสบายไปเลยนะถ้าเป็นเก้าอี้ไม้จะต้องแบบสรีระพอดีกับคนคนนั้นเวลาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ถึงเป็นแบบแบบนั้นก็คือต้องไปนั่งลองก่อนมันอาจจะไม่ได้สบายสำหรับทุกๆคนแต่สำหรับเก้าอี้หวายผมการันตีเลยว่าสบายสำหรับทุกๆคนแน่นอน